สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวช่อง Ford Promotion นะคะ วันนี้สาวจะมารีวิวรถ Everest นะคะ ตัวนี้เป็น Bi-Turbo สีบรอนซ์เงินนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะคะอยู่แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 213 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ตัวนี้แต่งเบาๆนะคะ แต่งแบบแนวออกสปอร์ตนะคะ เหมือน Everest Sport อะค่ะนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ เป็น FORD ตัวใหญ่นะคะ Raptor สีดำด้านนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ฝากระโปรงนะคะ เช่นเดิมก็คือจะเป็นตัวอะคริลิกนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์เงินก็สวยเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวครอบไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกัน คือทุกอย่างตรงนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ออกแนวสปอร์ตนะคะ ไฟหน้านะคะเป็น Bi-LED นะคะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าแต่งเบาๆนะคะ ไม่เยอะ นะคะ แล้วก็ส่วนตัวกันชนหน้านะคะ ก็คือจะเป็นพ่นดำด้านนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยพ่นชิ้นนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็เช่นเดิมก็คือจะมี ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่เดิมนะคะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ล้อแม็กนะคะ นี่แม็กเดิมๆเลยนะคะ ขอบ 20 นะคะ เนี่ยค่ะ ลายเดิมขอบ 20 นะคะ เป็น275 55 ขอบ 20 นะคะ แต่ว่าลายแม็กตัวนี้เป็นแม็กเดิมของตัว Ford เองที่มากับตัวรถนะคะ แต่ว่าลูกค้าให้พ่นเป็นดำเงา นะคะ เหมือนกับตัว Everest Sport อะค่ะ นะคะ ก็หล่อเท่ไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าจริงๆของที่ รถเขาให้มาก็คือเป็นยางของกู๊ดเยียร์นะคะ ก็ใช้ได้ดีอยู่นะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นแก้มข้างนะคะ กระจกหูช้างนะคะ แล้วก็มือจับก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ปกติจะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้ลูกค้าอยากได้เป็นอารมณ์สีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตรงครอบแก้มข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็พวกรองเบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะเนี่ยตัวนี้ใช้ครอบนะคะ เป็นครอบสีดำด้านเป็นงานครอบนะคะ แล้วก็ กันสาดนะคะ สาวก็แถมให้เช่นเคยนะคะ แล้วก็ตัว ราวหลังคาแหลกหลังคาด้านบนนะคะ ราวหลังคาปกติจะเป็นสีเงินเป็นโครเมียม คล้ายๆโครเมียมนะคะ แต่นี้ลูกค้าให้พ่นเป็นสีดำนะคะ เป็นดำเงานะคะ เนี่ยค่ะ ได้ออกแนวอารมณ์แบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็ชายบันไดนะคะ เนี่ยค่ะชายบันไดปกตินะคะ ตัวนี้จะมีเป็น โครเมียมนะคะเนี่ยค่ะตรงเนี้ยอาจจะเป็นโครเมียมตรงชายเนี่ยค่ะตัวนี้ลูกค้าให้พ่นเป็นสีดำด้านนะคะเราก็พ่นให้จัดให้ตามคำ เรียกร้องของลูกค้านะคะลูกค้าอยากได้แบบแนวสปอร์ตนะคะ ก็สวยหรูไปอีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นตัว ด้านท้ายบ้างนะคะเนี่ยค่ะคาดท้ายนะคะลูกค้าเอาแบบมีไฟนะคะเนี่ยค่ะปกติถ้าเป็นไฟถอยก็จะเป็นไฟคำว่าเอเวอเรสต์ขึ้นมานะคะแล้วก็ครอบไฟท้ายก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะพร้อมตัว กันชนท้ายนะคะเนี่ยค่ะกันชนท้ายเนี่ยเราพ่นเป็นสีดำด้านเช่นเคยนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนหลังคานะคะตรงนี้ก็คือใช้แรปหลังคาสีดำนะคะเนี่ยค่ะใช้เป็นงานแรปนะคะงานค่อนข้างจะละเอียดปราณีตมากนะคะตรงนี้นะคะเป็นงานแรปหลังคาสีดำแรปจากตรงนี้แรปครึ่งคันนะคะแรปจากตรงนี้เลย นะคะยาวขึ้นเป็นหลังคาเลยก็คือเป็นการช่วยถนอมสีตัวรถได้ไปอีกแบบหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาดู ท้ายรถกันบ้างนะคะภายในรถกันด้านท้ายนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะของทุกอย่างที่เราถอดตัวอย่างกระจังหน้านะคะแล้วก็ตรงคาด ท้ายเราก็คืนให้ลูกค้านะคะตัวเก่านะคะแล้วก็ภายในตัวนี้นะคะเนี่ยรับน้ำหนักได้900กิโล เนี่ยเป็นไฟฟ้าแถวที่2แถวที่3เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พับได้สะดวกสบายเป็นไฟฟ้า นี่เดี๋ยวพับให้ลูกค้าดู ปึ๊ด เผื่อลูกค้ามีบรรทุกของนะคะหนักๆหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ900กิโลนะคะตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสาวให้ดูภายในตัวรถนะคะด้านหน้านะคะตรงคอนโซลหน้านะคะตัวนี้คอนโซลหน้าก็จะเป็นหนังนะคะนี่ ภายในค่อนข้างจะหรูหรานะคะพรีเมียมนะคะตรงนี้เป็นรถ VIP ภายในหรูหรามาจากโรงงานเลยตรงนี้นะคะเบาะหนังเป็นสีดำนะคะแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยค่ะปรับได้8ทิศทาง ลูกค้า ตัวเล็กก็สามารถขับได้นะคะแล้วก็ มีหน้าจอทัชสกรีน8นิ้วนะคะตัวนี้เป็น4 wheel ก็จะมีเพิ่มปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะคะ สามารถเลือกสภาพถนนได้จะเป็นโหมดโขดหินดินทรายลูกค้าเลือกได้นะคะตรงนี้เป็น4 wheel full time นะคะ นะคะแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าพร้อม cruise control ให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะคะ เป็นรถ VIP 7 ที่นั่งนะคะสำหรับครอบครัวจริงๆนะคะ ตรงนี้หรือว่าลูกค้า จะมีบรรทุกของบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับน้ำหนักได้ถึง 900 กิโลนะคะ ก็ใช้งานได้จริงๆนะคะ ตรงนี้ ลุยได้ทุกสภาพถนนไม่ต้องไปห่วงช่วงล่างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวที่ SUV ที่ค่อนข้างจะขายดีที่สุดนะคะ ในตอนนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ได้ดูรีวิวแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อทักสาวมาได้นะคะ ที่เบอร์ 085-901-7092 หรือ แอดไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เรามีทั้งดอกเบี้ย 0% นะคะ หรือว่าชุดแต่งเต็มพร้อมแม็ก ก็มีจัดให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะ ว่าอยากได้แบบไหน หรือว่าลูกค้าอยากได้ส่วนลดเยอะๆนะคะ เน้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทักมาได้เลยค่ะ ได้ทุกแคมเปญนะคะ ตรงนี้ก็สามารถ ตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สาวจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ